สิ่งนี้สามารถช่วยปิดการขายได้ ครูดอลลี่นะคะแนะนำนะคะให้ทุกคนมีสิ่งนี้ในการปิดการขายนะคะ นั่นก็คือ sales page นั่นเองนะคะ sales page คืออะไร sales page ก็คือเว็บไซต์อาจจะมี 1 หน้า 2 หน้าหรือ 3 หน้าอันนี้แล้วแต่เราเลย แต่ว่า sales page ที่ดีนะคะก็คือมีแค่หน้าเดียวนะที่นิยมใช้กันมากก็คือ sales page หน้าเดียวเพื่อที่จะปิดการขายนะคะใน sales page นี้จะแสดงได้ทั้งข้อมูลที่เป็นรูปภาพ ตัวหนังสือราคา หรือการเก็บข้อมูลลูกค้านะชื่อที่อยู่เบอร์โทรต่างๆ สินค้ากี่แบบโปรโมชั่นอะไรบ้าง และเมื่อสนใจสั่งซื้อโอนเงินที่บัญชีนี้ และกรอกชื่อที่อยู่สำหรับการส่งของ ID Line ต่างๆนะคะ ให้ลูกค้า add ไลน์ก็ได้ และส่งสลิปเข้ามานะ แล้วเรานะก็ไปดูหลังบ้านว่าลูกค้ากดสั่งซื้อ แล้วมีสลิปเข้ามา แล้วมีที่อยู่จัดส่งสินค้าแบบนี้นะคะ ก็ทำให้เรานะคะปิดการขายได้ง่าย ๆ ถ้าใครต้องการเรียนรู้เกี่ยวกับการสร้าง sales page ง่ายๆ ไม่ต้องเสียเงินซื้อเว็บไซต์นะคะครูดอลลี่มีสอนไว้ในคอร์ส
คอร์สเรียนออนไลน์สอนสร้างเซลเพจปิดการขาย ราคาอยู่ที่ 1,999 บาท โปรโมชั่นพิเศษเดือนนี้เหลือเพียง 1,250 บาทเท่านั้น แล้วเรามาเจอกันในคอร์สนะคะ